ธรรมะสี่อย่างนี้ย่อมต่อเนื่องกัน แต่ละอย่างมีหน้าที่เฉพาะของตน ฉันทะคือความพอใจ ในฐานะเป็นสิ่งที่ตนถือว่าดีที่สุด ที่มนุษย์เราควรจะได้ ข้อนี้เป็นกำลังใจอันแรกที่ทำให้เกิดคุณธรรมข้อต่อไปทุกข้อตามมา วิริยะคือความภาคเพียร หมายถึงการกระทำที่ติดต่อกันเป็นระยะเวลาอันยาวนานจนประสบความสำเร็จ คำนี้มีความหมายของคำว่ากล้าหาญเจืออยู่ด้วยส่วนหนึ่ง จิตตะ หมายถึงความไม่ทอดทิ้งสิ่งนั้นไปจากความรู้สึกของตัวเอง ทำสิ่งซึ่งเป็นวัตถุประสงค์นั้นให้เด่นชัดอยู่ในใจอยู่เสมอ คำนี้รวมความหมายของคำว่าสมาธิอยู่ด้วยอย่างเต็มที่ วิมังสาหมายถึงความสอดส่องในเหตุและผลแห่งความสำเร็จ เกี่ยวกับเรื่องนั้นๆให้ลึกซึ้งยิ่งยิ่งขึ้นไปตลอดเวลา คำนี้ความหมายรวมของคำว่าปัญญารวมไว้ด้วยแล้วอย่างเต็มที่ หากคุณทุกข์ก็เพราะตัวของคุณ ถ้าคุณรู้สึกมีความสุข นั่นเป็นเพราะคุณ ไม่มีใครรับผิดชอบ มีแต่เพียงคุณและคุณคนเดียว คุณก็คือนรกและสวรรค์อยู่ในคนคนเดียว ชายหญิงผู้ปฏิบัติธรรมะจนถึงบรรลุธรรมกายโคตรภู เท่ากับได้บวชข้างใน เป็นหญิงถือว่าได้บวชใน หากเป็นชายที่บวช พระถือว่าบวชทั้งนอกและข้างในเป็นสองชั้น เรื่องของใจเป็นเรื่องเข้าใจยาก เพราะใจไม่มีตัวตน จับต้องไม่ได้ มองไม่เห็น ธาตุธรรม บุญบารมีจากการให้เห็น เห็นเป็นธรรมะ เทวดาประจำตัวเป็นบุญสูงส่ง สามารถออกไปจากภพสามมิติสามได้ บุญที่เกิดจากการสร้างวัดวา100 ล้าน อีกกี่ฟ้าครอบก็จะออกจากอกสามภพไม่ได้ บุญสองอย่างต่างกัน ต้องฝากธาตุธรรมเพื่อป้องกันสิ่งแฝงระหว่างเดินวิชา ผู้ตัดสินใจศึกษาต้องเดินวิชา มารจะหวงวิชานี้มาก วิชาอื่นเขาไม่ว่าอะไร แต่วิชานี้เขายอมไม่ได้ การที่เราเห็นกายธรรมในตัวเราแล้ว แปลว่ามารแพ้พระพุทธเจ้า ครูบาอาจารย์จะแนะนำวิธีการฝากธาตุธรรม เพื่อไม่ให้ญาณบารมีเราไปเปิดผิดที่โดยไม่ได้รับอนุญาต มีคำถามว่าทำไมผู้คนเวลาพบครูปุ๊ยถึงต้องลงกราบแบบไม่มีข้อสงสัย เมื่อได้รับการอบรม จึงหมดความสงสัย แม่ครูท่านนี้ท่านไม่ได้เป็นพระ แต่ทำไมคนจึงกราบท่านเมื่อได้รับคำสอนจากท่าน ท่านไม่มีรับสินบนสินล่าง ไม่มีการสะสมลูกศิษย์ ไม่มีการบังคับให้นั่งสมาธิ ใครถนัดท่าไหนท่าใครท่ามัน ไม่มีการบังคับให้สวดมนต์ ใครชอบแบบไหนก็ทำไป ไม่มีการสะกดจิต เพราะมีสติตลอดเวลา ไม่มีการเข้าเจ้าเข้าทรง ไม่มีการขอเรี่ยไรบุญ ไม่มีลัทธิแก้กรรม เปลี่ยนศาสนา ไม่มีบูชาเทพเจ้า ไม่มีเปลี่ยนเบอร์ เปลี่ยนชื่อ ไม่มีโค้ช ไม่มีทรานส์ ไม่มี NLP สอนแบบดุด่าว่ากันตรงๆ ไม่ได้บังคับใครให้มานับถือ ใครไม่เรียนไม่ศึกษาก็งดคุยกัน ไม่มีการให้หวยรวยเบอร์ ไม่มีย้อนภพย้อนชาติ ไม่มีพยากรณ์ฤกษ์ดวง ไม่มีพิธีกรรมใดๆ ใครเรียนดีแล้วไปสอน ไม่ต้องมายึดติดครู ครูไล่หนีให้ไปให้หมด ใครเรียนดีแล้ว ครูก็ไม่สอน โดยมากแต่งกายด้วยชุดเพียงสองสีก็คือขาวดำ ทานข้าวจากปิ่นโตและถ้วยชามสังกะสี วันหนึ่งหากไม่มีงานสอนพูดเฉลี่ยวันละ 1 ชั่วโมง หรือ 1 ชั่วโมงครึ่ง สอนศิษย์ด้วยลีลาดุดัน สอนตรง จี้ตรงจิตไม่อ้อม ทั้งหมดนี้ก็คือข้อความจากลูกศิษย์ที่ไปเข้าคอร์สไปเรียนกับครูปุ๊ยที่สรุปออกมาในเพจนะคะ อันนี้เป็นข้อความจากลูกศิษย์เอง ใครสนใจที่จะไปลงเรียนเข้าแคมป์กับครูปุ๊ยก็ติดตามได้ที่เพจของครูปุ๊ย The Angel Spiritual ติดต่อได้โดยตรงนะคะ ไม่มีใครหลอกเราได้เก่งเท่ากับใจของตัวเอง ใจหลอกเจ้าของเอง ธรรมะสำหรับดำรงความมั่งคั่งของตระกูลให้ยั่งยืน คือกุลจิรัตถิติธรรม หรือเหตุที่ทำให้ตระกูลมั่งคั่งตั้งอยู่ได้นาน ประกอบด้วย 1. นัตถคเวสนา หมายถึง ของหาย ของหมด รู้จักหามาไว้ คือเมื่อมีสิ่งของภายในบ้านสูญหายไป และอยู่ในวิสัยที่จะหามาแทนได้ ก็รู้จักหาวิธีการต่างๆ ให้ได้มาซึ่งสิ่งของเหล่านั้น หรือหาสิ่งของอื่นๆมาทดแทนเป็นต้น 2. ชินปฏิสังขรณา หมายถึงของเก่าชำรุด รู้จักบูรณะซ่อมแซม คือการบำรุงรักษา รู้จักซ่อมแซมสิ่งของที่ชำรุดที่ยังสามารถนำมาใช้ใหม่ได้ หรืออยู่ในสภาพที่ยังสามารถทำงานได้ แต่มีอุปกรณ์บางอย่างชำรุดไป ก็สามารถที่จะซ่อมแซมนำกลับมาใช้ใหม่ได้ นอกจากนี้ ยังหมายถึงการรู้จักนำสิ่งของที่ใช้แล้วนำกลับมาใช้ใหม่ได้ หรือรีไซเคิลนะคะ 3. ปริมัติปานโภชนา หมายถึงรู้จักประมาณในการกินการใช้ คือการรู้จักใช้จ่ายทรัพย์สมบัติ รู้จักการประหยัดอดออม รู้จักใช้จ่ายตามฐานะของตนเอง หรือการใช้จ่ายให้เหมาะสมกับฐานะ เป็นต้น 4. อธิปัจจศีลวันตสถาปนา หมายถึงตั้งผู้มีศีลธรรมเป็นพ่อบ้านแม่เรือน คือผู้ที่เป็นหัวหน้าครอบครัว จะต้องตั้งอยู่ในหลักของศีลธรรม ทำมาหาเลี้ยงชีพในทางที่สุจริต เว้นจากอบายมุข ไม่ลุ่มหลงมัวเมาในกาม เป็นต้น บุคคลที่มีศีลธรรมอันดีจะทำให้ครอบครัวสงบสุข ทำแบบนี้มีแต่เจริญขึ้นเจริญขึ้น ขอขอบคุณเพจครูปุ๊ย เดอะแองเจิ้ล The Angel Spiritual มาณที่นี้นะคะ ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามาฟังค่ะ ขอให้ได้ประโยชน์ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ สวัสดีค่ะ